พี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะพวกมันกำลังจะเตรียมตัวออกไปรับลิลลี่นะคะ มีคนส่งข้อความมาบอกว่าเจอลิลลี่แล้วค่ะ อันนี้เรียบร้อยเตรียมพร้อม
Det kan hun ligge herinde og sove, hvis hun er træt.
เนี่ยปะฟายาก็เตรียมพร้อมฟายาใส่แว่นไปด้วยเหรอลูก
Ja, Lille.
อันยาเตรียมพร้อมมาก <laughs> เอากล่องไปด้วย โอเคโอเคโอ เค
Jeg kan jo ikke.
ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังจะไปรับลิลลี่นะคะ ที่ขับรถไปมันน่าจะประมาณ10กว่านาที นะคะ 15 นาที
Jeg vil bare gøre sådan her, mor.
ตอนนี้พร้อมมากนะคะ ไปรับลิลลี่กันนะคะ โอเคไฟเอาแว่นตาออกเอาแว่นตาออกมองไม่เห็นลูกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนดูสิลูกไหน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 โอ้
Skal
เนี่ย ฟายอะเนี่ยฟายอะดีใจได้เจอลิลลี่แล้วนะคะ โอเคโอเค
Hun er meget lille.
เดี๋ยวhun er bliver tynd. ลิลลี่พร้อมอันนี้นั่งอะชิ้นลูกชิ้น
Det er på grund af, at hun er sulten.
อ่ะชิ้นก่อนชิ้นก่อนโอ้ลิลลี่กลับบ้านกันนะลูกนะ กลับบ้านกันนะลูกนะ โอ้ <laughs>
Så meget.
วิ่งมาตั้งไกลหนีออกจากบ้านมาอยู่ตั้งไกลเลยค่ะพี่น้องนะขับรถมาประมาณ10 กิโล10กว่ากิโลได้นะเนี่ย เกือบ10 กิโลได้
Ikke gør det så meget, fordi vi skal passe på hende.
เนี่ย โอ้
Ikke gør endnu.
ได้ปะโอ้ว่ามันนอฟ้า <laughs> ตรงนี้ที่เคยกินข้าวอะลูกข้าวเดี๋ยวมาให้นะลูกนะโอ้โอ้ลูกหิวข้าวเหรอลูกโอ
Du prøver bare.
้
Prøv bare at give hende det der først.
Se det ned.
จะกินนะ
Nå, Lili.
พี่พี่กินลูก
Ja?
ไปออกกันนะลูกโอ้ลิลลี่หิวลิลลี่หิวนะลูกนะอีหล่าเอ้ยอีหล่าอีหล่าไปไหนมาก็ไม่รู้ตั้ง7
Så sulten, hva'?
วันประมาณเฮ้ยเป็นเนียเอ็นสู้เตเรียกดิ
8,
9 วัน
8 eller 9.
8 วัน 9 วันเฮียนี่เต9 วัน
Lili.
เนี่ย
Ja.
โยหิว
Så skal vi lære hende at gå i gruppe igen.
อืม Vi ved godt, hvad det er. ไหนอันเนี้ยย่าอันเนี้ยเป็นไงบ้างลูกดีใจไหมลูกอันเนี้ยดีใจมากนะลูกนะเนี่ยอุ้ม
Fordi hun er blevet bare mange gange.
เนี่ยบอกว่าห้ามอุ้มกลับบ้านกลับบ้านอ๋อคันเล็บเหรอ โอเคโอเค
Hun bider ingen, hun går bare stille og roligt.
ย่าดีใจอะลูกย่าดีใจใจดีแล้ว